พี่น้อง
สวัสดีทุกๆ คนนะจ้า เขาเอาตะกร้าขวางเราเลยจ้า
เสียเยอะจะป่ามา โอ้ย เคลียร์ เคลียร์ก็เอารถนะ ไม่ได้ตั้งใจ อ้าว เหีย
เออ เริ่มออกแล้ว มันเริ่มออกแล้วอะ
เออ มันโดนฝนเนี่ย อุ้ย เคลียร์ห่างเลย นี่ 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 เคลียร์ เคลียร์ ผัดกะเพราแซ่บเด้อ ซุปกะแซ่บ
ผัด
เอาไปใหม่ๆ จังซี้
เราผัดกะเพราไปแล้ว วันนี้ก็กิน
นี่ เฮ้ย
นี่ ดอก
ไหน ให้มันโตไหม ให้มันโต เอามันโต
เอาไว้ให้คนอื่นเก็บไหม
เออ ให้คนอื่นเก็บมั่ง
อะไร โอ้ย ดอกสวยอ่ะ
โอ้ย
เอาไปขายเลย
เออ
เอาไปขายดีกว่า
เอาไปขายดีกว่า ไม่กินแล้ว
ดอกสวยๆ มากกัน มันกำลังได้ราคา
นั่นแหละ โอ้ย แกหยิบตะกร้าฉันมาทำไม ฉันกลัวแกเหยียบ
จะได้เอาใกล้ๆ มือไง
กลัวเพื่อนเหยียบ
อู้ ดอกใหญ่แล้วว่ะ พองั้นมันไล่เราไปหาเห็ด
ใคร
ไอ้เวียดนามมันน่ะ
อุ้ย
เธอไปหาเห็ดได้แล้วอ่ะนะ
นี่ไง สวย โอ้ย เห็ดแรกนะคะ เห็ดแรก เดี๋ยวหาอีกก่อนนะ เดี๋ยวเรียกไปกินน้ำก่อน เพื่อนไปกินน้ำก็ไม่ให้เพื่อนกิน จะได้กินไหมน้ำ
จะได้กินไหมน้ำนี่ อู้ ดอกสวยอ่ะ ดอกสวย
นี่
ดอกสวยมากเลย
มึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ หมู่จะไปกินน้ำบ่ให้หมู่กิน
แค้น แค้นทุเรียน
แค้นน้ำตายบัดนี้ละ รับผิดชอบด้วยนะ
เก็บไปก่อนเลย กินน้ำก่อน แค้น ดอกตุ่มๆ
ไม่เห็นราคา
มันก็ได้อยู่สองคม
อ๋อ ก็อด มันก็เข้าอยู่ เรียกอีกแล้ว
อะไร
นี่ไง อะไร มันเป็นถามอะไร ก็เห็ดไง อุ้ย อุ้ย คมเกิน มีดจะบาดมือไม่เอาแล้ว ไม่คุ้มนะแก
เอา คมเกินอีกอะ
คมเกิน
นี่ไง ตังก้านี่ นี่ตรงนี้ นี่ไง นี่ เอาดอกเล็กมา
เอาดอกเล็กไว้
ไว้คนอื่นเก็บ
ไว้คนอื่นเก็บ ไม่ถมไม่กลบนะจ๊ะ
รับผิดชอบด้วย เห็ดผึ้งยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวดูตรงนี้กันแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยวนกลับ แกยืนตรงนั้น เห็ดกับอันนี้
ดูบ้าหอบฟางเอาทุกอย่างที่ขวางหน้า
อย่าหาทำ
เอาเต็มตาวันนี้
อย่าหาทำนะ ไม่ใช่เหยียบไปแล้วเหรอ
มา พนักงาน
เดี๋ยวเราถือเอง
ไปเก็บเห็ดก่อน บุ้ย เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง
เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองมาแล้ว เนี่ยเหรอ ดอกเดียวนะ
อ๋อ ดอกเดียวก็เสียวได้
แต่โอเคเลยนะ
สวยดี
หวานเลยนะเนี่ย
อ้อยทำอร่อย
เอามา เราแกะนี่ฮะ
แกทำอร่อยมากเลยค่ะ เห็ดหวาน
ไม่มีอะไรที่อ้อยทำไม่อร่อยจ้า เราทำอร่อยหมดเลย
ป่ายังไม่มีใครโคมเลยเนาะ
ฮะ
คือยังไม่มีใครเดินอะ
โอ้ย นี่แก
อะไร
แล้ว
โอ้ ดอกสวยอะ
ดอกสวยมากเลยนี่ เจอเห็ดมันก็บ้าประมาณนี้แหละ
เก็บเห็ดก็ประมาณนี้
เจอเห็ดมันก็จะเป็น ดูดอกเล็กมันเยอะอยู่นะ ตรงนั้นนี่มันทับเห็ดเขาได้ยังไง
ไหน
เพื่อนเนี่ย ดีไม่เหยียบ
ตามองมาทางอื่นเลย
ตามองมาทางอื่นครับ
บ้าหอบฟางครับ มีผลไม้เอาผลไม้ครับ อุ้ย สวย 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 เหยียบได้ไหม
ไม่เหยียบ อย่า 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 หมู่บ้านหนึ่ง เพื่อนบอกแล้ว เพื่อนบอกแล้ว หมู่บ้านหนึ่ง
ฝนตกไปเก็บเห็ดดีกว่าค่ะนะ
ไม่เชื่อเพื่อนบอกแล้วไง
โอ้ ดอกใหญ่มากเลย
โอ้ย มันแตกเมื่อกี้ โคตรอวบเลยนะ
ขา
ขาน่ะ ดู ดู ดู
มันจะเลยกล้องเรา
เอา ดู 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 ไม่รู้แหละ ให้ดูเนาะ
อุ้ย คุมใหญ่เลยนะเนี่ย
คุมใหญ่ คุมใหญ่
แล้วช่วยเตะได้ไหม
อุ้ย อุ้ย ตาย
เหยียบ
เหยียบ เพื่อนเหยียบ
ตีฝ่าบาทได้ไหม
เพื่อนอย่าไปนะ
วิ่งอ้อมได้ไหม
วิ่งอ้อมก็ไม่ได้
อ่ะ มันต้องถ่ายใกล้ๆมือมันถึงจะฟิน
เอาเหรอ
เออ ไม่ใช่แล้ว
โอ้ย เพื่อนเหยียบ
ข้ามโลกไปไม่ได้
เพื่อนเหยียบ
เต็มตีน
เต็มตีนเพื่อนเลย
ของคาราเบลมาเลย ลองขี่คางคาก เขาบอกว่า ฟินแลนด์ไม่มีคางคกหรอกเนี่ย ขี่คางคากมาเลย
ขี่คางคาก ไม่มีคางคก มีแต่ขี่คันคาก
บอกว่าเมืองนอกไม่มีคางคกหรอก เขามาอยู่ตั้งนานเขายังไม่มีเลย โอ้ย สูง
โอ้ ขา โอ้ ขา ใหญ่กว่าขาฉันอีก ตายแล้ว อุ้ย เหีย
ข้ามไปได้แล้วใช่ไหมตรงนี้
ข้ามได้แล้ว แต่อย่าเหยียบดอกเล็กนะ เดี๋ยวเรามาเก็บ
แน่ใจว่าเขาจะเหลือให้แค่
ไม่มีใครมากล้าเก็บสวนแล้วหรอกเนี่ย ปลูกไว้เองกับมือ
จริงอะ ทางนี้ล่ะ
ดอกสวยมาก
เล็กไปไหม
ทางนี้ก่อนเพื่อน
เล็กไปไหม
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยว
โอ้ย ตรงนี้เยอะมากเลย เป็นกลุ่มใหญ่
ใช่ เดี๋ยวพอฝนนี่มันจะเยอะนะ
เฮ้ย มันตกทุกวัน
น่าจะเยอะอยู่นะ นี่ดอกเล็กก็เหรอ แกอย่าเหยียบนะเนี่ย แกอย่าเหยียบนะเนี่ย
เออ
อย่าเพิ่งเดินไปก่อน
แกข้ามมาทำไมนั่น ขาแกน่ะ
ไหน อันนี้มันเล็ก
เหรอ
ก็เราเขี่ยแล้วไง จงไว้หน่อย อย่ามาเถียงนะพ่อ อย่ามาเถียงนะ
ก็หมดตูด
ก็หมดตูด
ปลาเปียกหมดทั้งวันเลย
บอกแล้วป้าไม่เชื่อ
ตอนเช้าไม่มี ตอนเช้าไม่มีฝน ก็หมดตูด ปลาเปียก
นู่น อย่าไปนะ
ปลาเปียกทั้งวันเลย เอา เหยียบเห็ดเจ้าของเนี่ย
เหยียบเห็ดเจ้าของ
ไปก่อนดีกว่า
บอกไม่ให้ไป มันจะรั้น มันจะรั้น
สวยว่ะ
ไอโอไปไหน
โอ้ เก็บทางนั้น
นะ ตรงนั้นน่ะ
เห็นละ
เคลียร์กัน โอ้ my god อื้อหือ เสียดาย
โอ้โห ขยะเต็มเลย
กลัวเขาไม่รู้ว่าเก็บเห็ด อุ้ย ขาฉันเหี่ย
ขยะ
ขาไม่ได้ อันนี้มันเป็นดอก
เนี่ย เล็กไปไหม
ไม่เล็กหรอก ขามันอวมอยู่ ได้ พอได้อยู่
อ่ะ เอาดิ ตัดดิ ตัดขา อย่างนี้ มือ ตา
ตาหาเห็ดไง
โอ้ เยอะมากเลยอะ เหมือนโดนรอยเขาเหยียบนะ เราว่าเห็ดป่านี้มันเปราะว่ะ
ฝน มันโดนฝน ตรงโน้นก็เยอะ
ฝนมาแป๊บเดียวเอง
ถ้ามันโตเนาะ เอาไปไม่หมดเนาะ เยอะมาก
เอามาต้องรถตู้ พูดอะไร
เอามาทั้งรถตู้ เดี๋ยวไปทำความสะอาดที่บ้าน รีบ ดีมาก โอ้ย กรอบ เราต้องค่อยๆ พยายาม
กรอบ มันกรอบ
ไม่ใช่เหยียบมาแล้วเหรอเพื่อน โอ้ เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
เริ่มร้อนแล้ว
เริ่มร้อนละ ที่นั่งก็เอามาอยู่นะ แกไม่เอาอยู่ในรถ
มันไม่สะดวกหรอกเก็บเห็ดใส่ที่นั่ง
เอ้าทำไมล่ะ นั่งปุ๊บก็นั่งเก็บปั๊บแล้วเนาะ
มันไม่ซีน
มันไม่ซีน
คือผลไม้มันปวดหลังไง เราจะได้พักหลังเรามั่งไง
เก็บเห็ดไม่ปวดละจ๊ะ
ไม่ชอบไง ไม่ยังไงมันก็ไม่ปวดไม่เหนื่อยเดินก็เหนื่อย ไอ้ไม่มีเห็ดนี่เดินเหนื่อยหายเลย
ตะกร้าอย่าไปใกล้เกินไปเพื่อน
เปลี่ยนมุมก็ได้อะอุ้ยแม่ เตะไม้กระเด็นเลย
นี่แหละเราไม่ไว้วางใจเองอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ไม้ดูไม่ได้ทำถึงตะกร้าเลย
เราไม่ได้ไว้วางใจเองอย่างนี้แหละดูดิ อุ้ยเปาะจริง
เขาบอกวันปอเรายังไม่ทำอะไรมันเลยมันปักแล้ว
โอ้ยข้างๆก็มีเขียเนี่ยเก็บเร็วไม่ได้นะคะเพราะอะไรเพราะมันกรอบกรอบเพราะมันกรอบกรอบ อุ้ยมันมากพี่โอ้โหดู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 
แกไม่ต้องยกมาหรอกเดี๋ยวมันจะเลยกล้องเดี๋ยวเราจะเอากล้องจับเอา มันตะเลิดแล้วจะตะเลิดไหม
กลัวเพื่อนไม่ทันมือ
เห็ดเฟืองเราคว่ำเลย
อุ้ยเห็ดเฟืองเรา
เฮ้ยดีๆวันดีๆหัก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอึ๊บขนมอย่าว่าเก็บรกนะจ๊ะเวลาเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะ
ถ้าเก็บแถวบ้านก็ <laughs> ต้องรีบไม่รีบไม่ได้ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ไม่ทันเขา
เก็บมันมากเลยอู้ไม่ใช่ฉันเหยียบมาแล้วเนี่ยแกระวังนะ
แล้ว
ดีนะฉันไม่เหยียบหรือว่าฉันเตะมาแล้ววะ คงจะเตะหรอกหัวเสียกไป
เก่าแล้ว ดีนะไม่วิ่งมาหาแกแล้วเหยียบมาก
กันไว้ไงกันเพื่อนเหยียบไง โอ้มันเก็บอยู่คนเดียวมันเหงา แม่กับป้ากรีดกันเต็มป่า
ญาติตีน ตีนะตีนะ
ตีตีตีไม่ใช่เหยียบแล้วเหรอเต็มตีนแล้วเหรอ อุตส่าห์ตั้งไว้ไม่ให้เพื่อนมานะ
เก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าสองดอก
กลัวเพื่อนมา
อู้ขาใหญ่มาก
เห็ดมีไข่ พ่อใหญ่บอกรออาทิตย์หน้าวะที อ้อยมันไม่รอแล้วไม่บอก
ถ้าไม่มาวันนี้เสียดาย
ใช่ มีการบอกให้รออาทิตย์หน้า
แกตัวแกน่ะไปอาทิตย์หน้า
ถ้าตัดขา เวียดนามก็จะเห็นไง ก็จะรู้ไง ที่จริงเขาไม่ค่อยตัดขากันหรอก
เขาจะรู้หม่องอะ
เขาจะรู้หม่อง
ไปเส้นล่างไหม
ไป เดี๋ยว
น่าจะมีเยอะ จริง เวียดนามเก็บเขาไม่ตัดขาเขาไปตัดที่บ้าน
จริง
ว่าเขาจะได้เห็นรอย
เขากลัวแบบว่าคนรู้ที่เก็บเห็ดไง แต่พ้นสายตาเราไปไม่ได้ อย่าให้เราเจอ
เราจอบเขาอยู่
เราจอบเขาอยู่ เรานั่งแอบนั่งขี้อยู่ <laughs> เขาไม่เห็นเรา ที่เราเก็บเห็ดได้น่ะ เดี๋ยวฉันค่อยลงไง ให้แกถ่ายอันนั้น เดี๋ยวฉันลงในนี้ของฉัน
ขยะล้วนๆ
ขยะล้วน
หมดยัง
นี่เขาถึงเรียกว่าเก็บเห็ดแก
เดี๋ยวจะไปเอาตาต้าก่อน ตาต้า
ไปเอาตาต้าแต่นะ ความเพื่อนเก็บไปนะเพื่อนนะ นี่เห็ดอันนี้ถ่ายไหมนี่
เอา
มันจะไม่สนใจไม่ใยดีไม่แลแส
ไม่เคยกินเห็ดอันนั้น สองดาวแต่เราไม่เคยกิน
อร่อย มันเหมือนเห็ดแดงนั่นแหละ มันคนละอันนี้
อันนี้เล็กไป อะไร
เห็ดสิ
เห็นตักผลไม้อยู่เนาะ
ก็กลัวเพื่อนมา
โอ้ย กลุ่มใหญ่ ยัง ไม่ใช่ส้มหยุดนะ โอ้ กลุ่ม
เพื่อนหยุด
เดี๋ยว
เอาถุงมา เพื่อนหยุด
เดี๋ยว
ไม่ใช่ส้มหยุดนะ เพื่อนหยุด
ตรงนี้สวยจริงๆ ขา เก็บไม่เสร็จเลย ขี่อยู่
อุตส่าห์วางดักหน้าไว้แล้ว อย่า อย่า เธออย่า อย่า เธออย่าทำอย่างนั้น ฉันอุตส่าห์แกล้งมันยังมองไม่เห็นแล้วนะ ตั้งถังแล้วก็ตั้งแล้ว
เอา
ยัง
ตั้งผิด ตั้งผิดข้างเนาะ
เอาเห็ดฟาง เห็ดแดงได้ดอกเบ้อเริ่มเลย ขาใหญ่มาก
ถ้าพรุ่งนี้ฝนตกหนัก เปลี่ยนแผน
ขอให้ฝนตกหนัก
สาธุ
เพื่อนจะได้ไม่เข้าป่า
ขี่อยู่ ขี่อยู่
ขี่อยู่ ขี่อยู่ เอาตรงนี้ก่อน โอ้ย เขี่ยเห็ด กลัวเพื่อนเหยียบ เหยียบเองซะงั้น เขี่ยด้วย
เสียดาย
โอ้ย เอาไปป่น อันไหนที่ออกมาแล้ว
ปวดขี้อะ สวยมากเลยนะ ปวด โอ้โห ขา ขาดข้อความแหม ถือ
มันกว้างนะ จะบอกให้
เหยียบเองสมน้ำหน้ามัน
ตีวงสักกว้าง แล้วไปเหยียบเอง
ขาใหญ่มาก
สวยอะ
อันนี้สวย ตรงนี้กลุ่มนี้สวยมากเลย
โอ้ย ขาอีกแล้ว อื้อหือ มีปัญหากับขา มันซาวเยอะไง
ซาวเยอะ พี่เต็มต้าเลยอ่ะ ใกล้เต็มต้า ป้าไม่เหยียบหรอก อู้ หลายเลยนะเนี่ย จอดก่อน เก็บ เก็บก่อน ไม่รอแล้วนะ
เป็นดงเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
พอแกงเหรอ
พอแล้ว ดังใหญ่
จะพอป่นไหม
ดังหลาย
พอป่นไหม ดงหนึ่ง
พอเลย
ยอวิ่งไปทำไม ตรงนี้มันเยอะ เราเก็บแต่ที่นี่แหละ เพื่อน
6 โมงแล้วนะ พระอาทิตย์ตกกี่โมง
ไม่รู้
4 ทุ่ม
4 ทุ่ม กับ 4 ทุ่ม
กับ 2 ทุ่ม อันนี้ไม่มีโอ๊ต
เอาอย่าเหยียบเด้อ แถวนั้นเห็ดอยู่เด้ นี่เด้อ แถวนั้นมึงดีๆ รู้เด้
หน้านี้หิว กินบลูเบอร์รี่แทน
แต่ว่านี่ก็มาเก็บเห็ดซอยหมู่ มันจะไปย่างสีส้ม ลงสวิงนะ
เดี๋ยวเหยียบ เดี๋ยวเหยียบรอ เห็นแล้ว โอ้ย มันเปาะว่ะ เปาะ โอ้ย ได้เกือบเต็มตาเลยนะ โอ้ย นี่ ได้กระป๋องด้วย คลิปนี้ก็ลาก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย